ได้ไนโตรเจนจากจุลินทรีย์ไรโซเบียม โดยไม่ต้องง้อปุ๋ยไนโตรเจนแถมลดปริมาณการใช้ปุ๋ยได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ประหยัดหน่อยนะคะ แต่ก็อาจจะกล้ามขึ้นหน่อย วิธีแรกนั่นก็คือการใช้ไรโซเบียมที่อยู่ในรากปมถั่ว เอาไปไว้กับต้นไม้หลักที่เราอยากจะบำรุงต้นไม้หลักนี้ต้องอายุยืนหน่อยนะคะ ให้ปลูกพืชตระกูลถั่วรอบๆทรงพุ่ม อาจจะเป็นบริเวณปลายรากก็ได้นะคะ รอให้ต้นถั่วเขาโตจนติดดอก ถึงตอนนี้ไรโซเบียมที่อยู่ในรากต้นไม้เนี่ยเขาก็จะโตได้เต็มที่ค่ะ วิธีนี้รกหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องแลกเพื่อความประหยัด พอต้นถั่วเขาออกดอกแล้วก็โตเต็มที่แล้วเราก็ค่อยตัดเขาค่ะ ตัดให้เขากองเปื่อยยุ่ยใต้ต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ อย่ากวาดทิ้งเด็ดขาดนะคะ วิธีนี้ก็จะได้ไนโตรเจนจากรากปมถั่วที่มีไรโซเบียมแล้วก็ได้ไนโตรเจนจากต้นถั่วที่เขาล้มลงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบตัดบ่อยๆเนี่ยก็มีอีกวิธีนะคะ นั่นก็คือการปลูกต้นถั่วที่มีอายุยืนหน่อย เช่นต้นทองหลางเอามาปลูกไว้ข้างต้นทุเรียนเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุเรียนใบดกสวยมากเลยละค่ะ วิธีนี้ก็บริหารจัดการดีๆนะคะ ไม่งั้นรกอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือจุดไหนที่เราปลูกพืชอายุสั้น ก็ให้ปลูกพืชตระกูลถั่วเนี่ยเต็มแปลงเลยค่ะ รอเขาออกดอกจากนั้นก็ใช้วิธีไถกลบหรือว่าตัด บางคนไม่อยากใช้วิธีนี้ก็ใช้วิธีการโน้มลงแล้วก็ใช้ผ้าคลุมดินให้เขาตายเปื่อยยุ่ยไปกับดินนั่นแหละค่ะพอเขาเปื่อยยุ่ยเสร็จก็ปลูกพืชที่เราต้องการได้เลยนะคะ ส่วนธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็ค่อยใส่ตามหลังไปก็ได้ ส่วนสายอินทรีย์ก็จัดขี้หมูขี้ไก่ขี้เถ้าผงถ่านแค่นี้ก็ได้ธาตุอาหารที่ครบแล้วก็ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ